สบายดีเนาะ สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวมินตารักต่างวัยเนาะ อืม บางคนก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์ว่า <laughs> เอ่อ บ่แม่นรักต่างวัยดอก เฒ่าส่ำกันแล้วว่าซี้เนาะ <laughs> เฒ่าส่ำกันแล้วเนาะ แต่ว่าเราถ้าเราบ่บอกอายุมันก็เบิ่งหน้าตามันก็ส่ำกันเนาะ แต่ว่าห่างกัน ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะ มินตากับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ห่างกัน ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะ อืมก็เลยเอิ้นว่ารักต่างวัยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในห้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นอยู่ในห้อง เพิ่นเคลียร์งานอยู่พู้นเนาะ ส่วนมินตาก็สิมาเฮ็ดสวนผักหน่อยเดียวเนาะพี่น้องสวนผักนิดเดียวเอง สิมาอั่นลกออกแล้วก็สิมาปลูกใหม่เนาะ ปลูกใหม่ อันใดที่มันแก่แล้วก็ลกถิ้ม อันนี้ก็สิว่าอั่นลกถิ้มน่ะสิปลูกใหม่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เออเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวอั่นเอามาตัดแล้วให้มันโป่งใหม่ว่าซั่นเดะมันเห็นมันแก่เบิดแล้วเนาะ ก็ <coughs> สิเอาอันกรรไกรมาตัดที่ดอกมันออกเนาะ ตัดออกแล้วก็เอาปุ๋ยอิหยังมาหว่านใส่ลองเบิ่งถ้าอาทิตย์หนึ่งมันบ่อันนั้นแล้วก็สิปลูกใหม่เนาะ ส่วนผักสลัดก็กินไปเรื่อยๆ <laughs> เอาให้หอยกินนำ หอยกินนำเด้เมื่อกี้เอามาให้หอยกินเนาะต้นหนึ่งหอยกินดีดีพี่น้อง <coughs> บ่หลายดอกหอย เป็นหอยเชอรี่สีทองเนาะ เป็นหอยเชอรี่สีทองเนาะ อ่ะบัดนี้มินตาสิมาก้นดิน จกดินก้นดินเนาะเฮ็ดแปลงผักเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยมันสิค่ำก่อนเนาะ หลังจากที่กินข้าวแล้วก็พากันไปอั่นตลาดโบเบ้เนาะ ไปหาซื้อคือซื้อผ้าเนาะซื้อผ้าก็ผ้าตัวที่มินตาใส่ตอนนี้นี่แหละ <laughs> ใส่ก่อนแล้วจั่งไปซัก <laughs> ซื้อมาแล้วก็ใส่เลยว่าซั้นไปก็เกือบเที่ยงแล้วแหละที่เราอั่นไปนั่นน่ะ กินข้าวแล้วก็ไปวัดไปเพลเนาะ ไปเพลแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปตลาดโบเบ้ตลาดโบเบ้แล้วก็เข้าอัน อันโลตัสเนาะอืม เดี๋ยวจากนี้ก็จักหน่อยก็สิหาหม้องปลูกใหม่อีกอยู่นี่ มันหลายต้นแรง เสร็จเรียบร้อย ปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยอากาศร้อนมันก็ ปลูกมันก็บ่งามนั่นล่ะผักเนาะ มันก็งามช่วงที่อัน หน้าฝนยามหนาวนี่ล่ะผักเนาะ ผักหลายหลายผักพี่น้อง เบิ่งตลาด ผักก็ถูกบัดนี้ ยามมันหลายมันก็ถูกเนาะ ถ้ายามบ่มีมันก็แพง พอดีซื้อมาน่ะลองใส่เบิ่งว่าซั่น ลองแล้วก็บ่อันนั้นเลย <laughs> อืม อืม เรียบร้อยบัดนี้ เอาผักมาหว่าน แกนผักมาหว่านบัดนี้ ผักที่เราผักอันเก่าเราก็เก็บไปใส่ให้หอยกิน มัน พื้นที่มันน้อยพี่น้อง นี่ พื้นที่ก็มีแต่แค่นี้ อันนั้นก็สุดหั้น ข้างหลังก็สุดนี่ ข้างหลังก็สุดนี่ มีแค่นี้แหละ อือ มีแค่นี้ แต่กี้พ่อใหญ่สำริดก็อันเลี้ยงไก่ ไก่พันธุ์อยู่หม้องนี้เนี่ยที่เราปลูกอันตะไคร้หั้นนะ ยางรถไว้หั้นนะ เพิ่นก็เฮ็ดโลกไก่อยู่หั้น เลี้ยงไก่พันธุ์นั่นล่ะ อือ ประมาณสิบตัวเนาะ เลี้ยงสิบตัว แล้ว อ่า บัดนี้ก็เลยเซาเลี้ยง แต่กี้มินตายังบ่ทันมาอยู่นำเพิ่นหั้นนะ เพิ่นเลี้ยงอยู่หั้น เฮ็ดให้ลูกหั้นแหละเลี้ยง <laughs> บัดนี้ก็เซาเนาะ บัดนี้บ่เฮ็ดซ้ำ คันเราสิเลี้ยง เลี้ยงมันก็เลี้ยงได้อยู่ แต่ว่าอันนี้มันติดเรือนของเพิ่น มันใกล้บ้านของเพิ่นเนาะ มันก็ อาจจะเหม็นแด่ แต่กี้เพิ่นก็เลี้ยง เป็ดเลี้ยงอิหยังแหละ เพิ่นว่าแต่กี้บ่มีอัน เรือนเนาะ เรือนเขาเจ้ายังบ่ทันปลูก ตอนหลังจากนั้นที่อันเพิ่นเลี้ยงไก่พันธุ์อยู่นี่นะ หม้องที่เราปลูกตะไคร้หั้นนะ อือ เพิ่นเลี้ยงสิบตัวตอนนั้นน่ะ เลี้ยงสิบตัว ก็ <coughs> เพิ่นเอามาเฮ็ดอันรกไก่ก็อันนี้นี่แหละ เหล็กตัวนี้นี่แหละที่เรามาปลูกผักนี่แหละ ส่ำนี้นี่แหละ นี่ ประมาณส่ำนี้นี่แหละ เหล็กที่เรามาเฮ็ดแนวอันที่ปลูกผักหั้นนะ ส่ำเหล็กตัวนี้ รกไก่เนาะ ไก่สิบตัว เลี้ยง ไปเอามาก็ <coughs> บ่เลี้ยงเนาะ เว้าหมายถึงที่ตอนนั้นมินตายังบ่ทันมาอยู่หั้นนะ มินตามาเจอเพิ่นแรกแรกหั้นนะ ตอนนั้นก็ เห็น เห็นแต่โลกไก่บ่เห็นไก่เบิดแล้ว <laughs> เห็นแต่โลกไก่บ่เห็นไก่ดอก ตอนที่มินตามาหั้นนะ อือ ก็เลยเซา ถ้าเรา มีพื้นที่กว้างกว้างเราก็เฮ็ดสระเนาะ เฮ็ดสระน้ำ เฮ็ดสระน้ำ ขุดสระน้ำแล้วก็มาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่เนาะ เป็ดก็คือเป็นเป็ดที่เขาเจ้าอัน อ่า <coughs> เป็ดน้ำหั้นนะเป็ดน้ำที่เพิ่นเลี้ยงเอาไข่หั้นนะ เพิ่นเลี้ยงขายไข่หั้นนะ อืม คักถ้าเรามีพื้นที่กว้างเนาะเราก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่ามัน คือว่าหั้นแหละมันใกล้บ้านของเพิ่นเนาะ ก็ มันเบิ่งคือสิรัง รังเกียจนะ <laughs> อืมมันสิเหม็นเนี่ย อืมถ้าว่าพื้นเลี้ยงก็เลี้ยงได้แฮ่งมักแหละแฮ่งว่าแฮ่งชอบแฮ่งมักเลี้ยงไก่นะ เลี้ยงไก่ลาดเนาะ เลี้ยงไก่ลาดเลี้ยงก็พอได้กินพี่น้อง แฮ่งมัก วันนี้มินตาก็สิมาอืม หว่านผักหน่อยนึงก็สิมาหดผักเนาะ มินตาเป็นคนปลูกอันนี้เป็นคนมาหดน้ำ
<laughs>
<laughs>
เป็นพ่อใหญ่สำริดเป็นผู้เอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่บ่ปล่อยน้ำปล่อยใส่น้ำปล่อยหน้า น้ำใส่น้องแน่ว่าติ
มินตาเตรียมไว้พ่อใหญ่สำริดปล่อยใส่เลย
นี่ น้อยเดียวนึงบ่ได้หลาย
นี่ใส่เลยเปียกเลยเปียกหมดยอดเลยเนี่ย
เปียกออดยอดเลยเนาะ
เปียกหมดยอด
หลายเกินพอแล้วแต่อันนี้เนี่ยมันบ่เปียกหลายนี่ทั้งนี้ ต้องเอาให้มันเปียกๆ ผักดีดกะบ่กี่มื้อกะสิได้เก็บแล้วเด้นี่ นี่ ผักอ่าที่กินเป็นยาเนาะ อันนี้มันก็เริ่มเป็นอันมากแล้วเด้นี่อันนี้แหละที่มินตาเอามาวานนี่นะมันออกหลายๆเนี่ย นี่ มินตาเอามาวานอยู่หม่องนี้เนี่ย มันก็เลยออกมาหลายๆเลยเนาะ นี่เบิ่งผักสลัดของเฮาก็แก่แล้วอันนี้เป็น อันนี้เป็นจอมพูละ
มันใน มันสิออก
มันมันมันสิออกดอกละ
เป็นดอกละ
ออกดอกแล้ว
เก็บ เก็บทั้งนี้ออก กินกินเป็นทางไปแล้วก็เอา อย่างอื่นมาปลูกบัดนี้
มีแต่ค่อยอันสิเก็บไปให้หอยกินหั่นน่ะ
<laughs> ย่อมแล้วบ่
<laughs> ยอมแล้ว
ย่อมแล้ว
แม่น นี่ต้น
กินว่าเกินอิ่มมันบ่
เออต้นมะฮุ่งที่มินตาเอามาย่ายอยู่ใส่นี่
อืมดีแล้ว ย้ายจากนี่บ่
แม่น
โอ้งามอยู่เลยนะ
เห็นมันหลายต้นโพดก็เลยย้ายมาอันนี้ทางนี้โหดบ่ถึงกะเดี๋ยวกลับมาโหดมาทางพี่เอา
ถึงพุ่นกายพุ่นฮอดเจ้าพุ่นละ
โอ้ย คือฉีดมาใส่ยาวทางใส่บางอย่างคักแท้
<laughs> โอ้ยทางไทยทางแล้วมันเป็นแต่ทางพุ่นฮอดพุ่นเห็นบ่
อืม นี่อันนี้มันบ่ถูกดิ
เออเดี๋ยวมันกระถือ
เออเดี๋ยวจังหน่อยกลับมาโหดทางพี่เอา
หดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาฮอดไปฮอดมาฮอดไปฮอดมาฮอดมาฮอด
เจ้าก็ทางแห้งโพดแบบนั้นก็ได้
<laughs>
<laughs> โหดอันต้นหมากบัวหมากถั่วอีหยังก่อน มินตาก็สิเตรียมอันนี้ กรรไกรไปตัดอันต้นผักกาดหั่น ตัดต้นผักกาดให้มันแตกก่อน
คือว่าไปไกลแท้ย่านแจก
ย่านย่านเจ้าทั้งใส่
ยังบ่ได้ฮอดอัน คันทั้งกับทั้งใส่เป็นบอลอยู่ดอกบ่ทั้งไปทั่วทีบดอก
เอ้ยเนาะ นี่มินตาสิมาตัดให้มันจำๆนี่เลย นี่ ค่อยค่อยว่าอันซี่อันลกทิมแล้วนะ
แต่
อันนี้นะ
ตัดลงต่ำกว่านั้นเลยเอาให้มันลงลงลงต่ำเลย
เบิ่งแม่พี่น้อง เห็นต้นมะกะทันนี่บ่ได้จักเทื่อ
กินตลอดเลย
มะกะทันสุกแล้วนี่
แม่งหลายหลาย
กินทั้งแมงแล้วบ่
แม่น
อืม มินตาก็ตัดเรียบร้อยเบิดแล้วรออาทิตย์หนึงถ้ามันบ่เป็นผลเฮาก็สิลกออกปลูกใหม่
ลกออกบุกไหม
แม่น มะเขือยาวนี่นะเฮาตัดออกมันได้บ่ฮึ
ตัดออกได้คือกัน
แต่มันยังมีหมากอยู่เดะ
กินหมากมันก่อน
เนาะ กินหมากมันก่อนจังค่อยตัดเนาะ มื้ออื่นเฮากินซุปมะเขือบ่ซั้นน่ะ
<laughs> เราจะเจ้า
บ่ได้ไปตลาดมื้อนี้ เนาะ อันนี้แปลงผักสลัดยามใดเนาะสิเบิดสิได้ปลูกแนวอื่นใหม่เนาะ พื้นที่ก็มีแต่ส่ำนี้เนาะ พื้นที่น้อยๆแคบๆ อืม
กินบ่
บ่บ่กิน มันมีแมงข้อยบ่กิน
โอ้ยมันหน่อยกว่าเฮาจ้ะ
อืม ข้อยบ่กิน สำพ่อแม่กินหยังก็แซ่บเนาะเบิ่งแต่ขี้โพเนาะโอ้ย
<laughs> พักนี้จักมือเกิด
สามสี่มื้อ
สามสี่หมื่นเนาะ
แม่น
ก็เป็นเจ็ดหมื่นเนาะ
สามสี่มื้อเป็นเจ็ดมื้อ <laughs> เอาสี่มื้อซื่อๆดอกบ่ฮอดเจ็ดมื้อดอก
อืม สี่มื้อก็เกิดเนาะ
อันนี้น่ะข้อยยังสิหาทางว่าสิเก็บอันครึ่งหนึงออกสิ ขุด
บ่ต้องเก็บ
<coughs>
เอาไว้ก่อนค่อยเก็บกินไปเรื่อยๆ ดีเดี๋ยวมันบ่ขม
อืมมันเริ่มขมแล้วเด้
ว่ะ
เออมันแก่แล้วมันเริ่มขม
เอาไปกินกับมีกว่าพันมื้อวานกับบ่ขมเด้
มันเริ่มขมแล้ว เริ่มออกขมนิดๆแล้ว นี่ อ๋อบักนาวบักนาวหล่นเนาะ แม่นบ่
มันกินบ่ทันแม่นบักนาวหล่น
เออ โอ้อันนี้ก็หญ้าหลายๆมื้ออื่นจังมาเสียหญ้าต่ออันนี้ จังมาลกอันนี้ออก หญ้าขึ้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นเร็วๆ ต้องลอง
<coughs> อัน เครื่องหมาก ที่งวดเมื่อกี้นี่มันเป็นดอกมันมันก็ห่วงคือจังสิ
เออ
จังสิมันห่วง
มันก็ห่วง
มันมันก็เหลือตั้งแต่หมากที่สมบูรณ์ระบาดนี่มันเบิ่งดอก
อืม มันเป็นดอกไหม
เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากไม่อีก
อืมมันแตก
นี่ หมากแก่ก็หล่นไป
แก่ลน บ่เออเฮาบ่ได้กินตำบักหุ่งเนาะ
กินบ่ทัน มักหุ่งก็บ่ได้ตำก้อยก็บ่ค่อยก้อย
<laughs> ก้อยก็บ่ค่อยก้อย
มันก็เลยบ่ได้ อันเฮ็ดอาหารที่ได้ได้ใส่มะนาว
อืม ใส่มะนาวอืม แค่สองต้นนี่ก็เหลือกินแล้ว
เป็นไงมื้อนี้ เรียบร้อย
เรียบร้อยเหลือทั้งนอก
ภารกิจ
นี่นี่มาก้อยหอยบ่บ่นี่
<laughs>
<laughs> แต่มันตัวน้อยโพดเบิ่งไข่มันแม่
มันบ่ทันได้พอก้อย
มันออกไข่ ไข่บ่รู้ว่ามันแห้งเลี้ยงแห้งน้อยไปตัวใหญ่มันบ่รู้มันไปไสเบิดมันออกเบิดบ่หือ
<laughs>
น่ะ
มันมันไตนี่บ่
จังว่าแหละข้อยก็ยังว่าสิมาเลือกตัวใหญ่ๆไปกินซะบ่
เอาไปมาใหญ่เบิดไปเบิดไป
อา
จักแล้ว
แฮ่งว่าสิว่าอันจงให้มันใหญ่หลายๆก่อนแล้วจั่งค่อยมาเก็บกินว่าซั่น ใหญ่ไปแล้วก็เบิดเบิดเบิดไป
เพราะว่ามื้อนึงข่อยมาส่องเบิ่งปาด หอยหลายตัวนี่สนอก
อืม
บัดฮะ อีกมื้อต่อมาเอ้าหอยไปใช้เบิดว่ะ
ข้อยก็ว่าอยู่มื้ออื่น มื้ออื่นข้อยสิมาเลือกตัวใหญ่ๆไปกินดอกบ่ต้องอันนั้นรอมันใหญ่อีกดอก
<laughs>
รอไปรอมาเจ้าของบ่ได้กินซ้ำ
ก็ <laughs> เจ้าของเจ้าของเพิ่นน่ะได้กิน
<laughs> เอ้ย อ้าวโอเค คนหดผัก
มากินหมกคัน
ปาโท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  แซ่บอยู่บ่
ครับ
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูแม่งก็กินเบิดแล้วบ่
ดำๆกินคือเอา
โอ้
เจ้าหูว่าพลังงานมาแต่ไส เนี่ย ยาดีเด้อเนี่ย
<laughs> กินแม่ง
<laughs> มึงจะเจ้ายังสู้ข่อยบ่ได้เห็นบ่ มินตาสู้บ่ได้
<laughs> กินแม่งเสย
มินตายอมแพ้ กินนี่ละ
อืม
เป็นพวกนอนพวกหยังอันนอนรถไฟพวกไอ้รถด่วนรถหยังจังซี่นะ
เบิ่งแม่แม่งติดมือนี่
อืม อืมหมดท่าน
ปาโถ โอ้ยแม่งบ่กะลาก็กิน
นั่นล่ะก็ยังว่าของดี
เจ้าบ่ต้องมาจูบข่อยเด้อ
โอ้ยขี้เกียจละบันรู้จักว่า กำลังมาเลยใส่
<laughs> เบิ่งแม่แม่งติดมือบ่เนี่ยเป็นนอนเนี่ย
เจ้าบ่ต้องมาจูบไปแล้วว่าซั่น <laughs> ฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
<laughs> มันชัดเลยบ่
ว่าปกติว่าปกติเขาเฮ็ดหยังกัน
มันชัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอละซะ
เอาเอาโอเคเอา
โอ้ย <laughs>
นะ แม่หัววันล่อหน้ากันวัน
<laughs> โอ้ย นั่น ว่าแล้ว
กินเถอะ
หน่วยใดก็มีแมงหมด
มีแมงตัวอันท่านตัวนี้มีแมงตัวหมาก
เออ มันเป็นคือจังอยู่บ้าน อยู่บ้านแต่อยู่บ้านยันอยู่สวนนั่นน่ะมัน
แมงคือแมงตัวหมากก็กัน
หมาก แม่นหมากมันใหญ่กว่านี้
อืม
หมากน้อยกว่านิดนึงอันนี้น้อยกว่านี้
อันนั้นมักท่านมักท่านเอารุ่นมักท่านเทียบ
แม่นแต่ว่ามันอันมันเป็นแมง
เป็นว่ามักท่านเทียบ อืม
ถ้าเจ้าไปเจอต้นนั่นเจ้าก็เก็บกินแบบนี้เสียคือเก่าแหละ
เก็บกินคือเขา ขอจะว่าต้องต้องต้องแซ่บ
ต้องแซ่บอ่ะ
คันบ่แซ่บข้อยก็บ่กิน
อันนั้นมันมันคล้ายๆแบบอัน มันกระทันน้ำนมนะ
อืมท่านรุ่นน้ำนม
อ่าฮะแต่มันเป็นรุ่น
อืม
น้อยกว่านิดนึงตัวที่น้ำนมใหญ่ๆที่เขาซื้อซ้ำนี่นี่นะ
อืมบ่สู้นมข้นหรอกติ
<laughs> เอ้ยพอเลยซะคอยว่าน่ะ
อืมอืม
เบิ่งบักหลายๆเก็บมาใส่ถุงส่งเออเบิดแล้วเนาะ
อืม
นะ เอาไว้ซ้ำนี่กันเนาะ ภารกิจ สาวลาวผัวไทยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเกือบสามปีแล้วพี่น้อง
ครับ
ครบสามปีมื้อใด
วันที่สิบเก้าพฤษภา
นั่นจำได้ดีว่ายังคักเนาะ
เมื่อ วันที่สิบเก้าพฤษภาเมื่อผม อันย่องมินดาเมื่อแรกนะครับ
<laughs> อ่ามีหลายมีคนที่มาถามมาว่าเออ
อืม
มินตา เจอพ่อใหญ่อยู่ไส พ้อกันอยู่หม่องใดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม เอ่อ
เออ
มาเจออยู่นี่ล่ะ
เจออยู่นี่เนาะ
เจออยู่ในห้องอัด
เจออยู่ในห้องอัดแต่ว่ามากับอาจารย์
มากับเอ่อมากับอาจารย์ไส อาสายัน
แม่น
มากับเอื้อยนะครับ
มากับเอื้อย
ตอนนี้ที่ที่เพิ่นเลิกกันไปแล้วนั่นล่ะนะครับ
อืม อืม
มากับ เจอกันแล้วก็ โต้คุยกัน
อืม
โต้ขึ้นคุยกันแล้วก็ ได้ย่องกันย้อนนั่นล่ะ
เอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อ
ครับผม
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมินตากับ ตาสำลิดเนาะ
อื
<laughs> พี่สำลิดเนาะ
ม <laughs> ย่องคนใจนี่แต่เนาะ
พี่สำลิดเนาะอ่ามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ